ตอนนี้เราอยู่เพทายนะครับ เพทายคือก็มีท่านเจ้าของบ้านมา เรียกได้ว่ามาอยู่ยังจะขึ้นบ้านใหม่ประมาณสิ้นเดือนนะครับ คือเอาของมาตกแต่งบ้านเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจัดสวน พันไม้พวกหญ้าพวกอะไรก็จากร้านอีสานพันไม้นะครับ ผมอยู่ ตรงข้ามกับการไฟฟ้า ตรงไฟแดงต้นตาลนะครับผมตอนนี้ทีมงานช่างจะทำการยาพื้นกระเบื้องแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะท่านเจ้าของบ้านน่าจะตกแต่งเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่มีอะไรเข้าออกอีกแล้วในการจัดสวนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรา ให้ท่านเจ้าของบ้านได้ปลูกหญ้าอะไรลำเลียงดินเข้าจะได้ไม่เปื้อนในปูนยาแนวนะครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้นะครับ ก็ทีมงานช่างก็จะทำการยาแนว กระเบื้อง ในลานจอดรถของแปลงเพทายในส่วนถัดมาก็จะเป็นแปลง ไพลินก็คือยื่นเอกสารไปแล้วรออนุมัตินะครับ ตอนนี้รวบรวมเอกสารทุกอย่างประเมินเข้าตรวจสอบบ้านเรียบร้อยแล้ววันนี้ตามจริงคิวงานของเราเนี่ยคือจะปูกระเบื้องรอบนอกตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับกระเบื้องเราก็สั่งมาแล้ว แต่ว่าด้วยอากาศเมื่อเช้านี้ไม่เป็นใจว่าฝนจะตกไม่ตกนะครับ สรุปก็คือไม่ตกแต่ว่าช่างก็เลยทำงานไม่ได้นะครับเมื่อเช้านี้มันจะมีป่วยๆมานิดนึงครับเขาก็กลัวกระเบื้องเสียหาย กระเบื้องอาจจะร่อนได้ครับ ก็เลยตัดปัญหาไปก็คือไม่ปู <laughs> ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอุปสรรคปัญหา ช่างก็จะปูกระเบื้องพื้นนะครับ ผมเดี๋ยวจะพาเขามาชมห้องครัวนะครับ ห้องครัวตัวนี้คือนำเสนอเลยครับ อันนี้คือเป็นสถาปนิกอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ออกแบบได้สวยมากเลยตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านออเดอร์มาต่างหากออกแบบเป็นโทนสีอะไรล่ะสี โทนลายไม้นะครับผมเข้ามาคือนี่เป็นระบบเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์บานซิงค์เนี่ยโอ้ยมีทุกช่องเลยนะครับจัดให้เลยนะครับ ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านออกแบบเป็นเตาอั้งโล่นะครับตรงนี้ ปิ้งย่างได้เลยนะครับ ตรงนี้ออกแบบมาเป็นเล่นระดับนะครับ เล่นระดับสวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยเล่นระดับ ตรงนี้ก็จะวางเตาแก๊สตรงนี้ก็จะมีถังแก๊สตรงนี้ก็ใส่จานใส่อะไรโอ้ใส่ไม่เพียงใส่เลี้ยวเฟือ <laughs> ใส่เลี้ยวเฟือเลยนะครับ ตรงนี้สวยมากๆเลยใช้งานแบบ โอ้แสดงว่าท่านเจ้าของบ้านนี้ชอบทำอาหารมากๆเลยนะตรงนี้ ส่วนด้านในนี้ก็มีนะครับ มีเคาน์เตอร์ที่ล้างจานมีอะไรให้อยู่แล้ว คือทางโครงการเราก็แถมให้สวยๆอยู่แล้วครับ ท่านเจ้าของบ้านก็เพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็มี ฝั่งโน้นก็มีช่างก็มาติดบัวด้วยนะครับติดบัวตรงหน้าต่าง ติดบัวเสริมหล่อให้นะครับ ฝั่ง ในอาคารเรียกว่าเรียนผสมแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของไพลิน ตัวนี้ก็ยังไม่ยายแนวนะครับเพราะรอให้งานต่อเติมทุกอย่างเรียบร้อยก่อนเพราะมันจะทำให้พื้น ร่องยาแนวเปื้อนนะครับผมไม่สวยงามครับ นี่ก็เสริมหล่อไปนะครับติดบัวให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ โอเคนี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของ บ้านในไทยสามห้องนอนหลังใหญ่ของเรานะครับโอเควันนี้ก็มาบอกกล่าวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ